ครับสวัสดีครับแทงโปลิสนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครกลับบ้านบ้างยัง นะ กลับเที่ยวปีใหม่นะครับ มาวันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกท่านมาชมกับ เสื้อเกราะ รุ่น AHQ 07 นะครับของแบรนด์ Bogie1 นะครับนี่ปลดไว2จุดนะครับ กล้องมาดูใกล้ๆนะครับ ปลดไว2จุดนะครับนี่ ครับ ผมรู้สึกว่าคลิปนี้ผมจะ เจ้าเกราะตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ นะ วันนี้เรามาแจ้งรายละเอียดอีกทีว่ารายละเอียดออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ นี่ ตัวนี้มีกล้องเสียบด้านหน้านะครับ ตัวกล้องเสียบด้านหน้าจะมีซิป เซตนี้กระเป๋าด้านหน้าสามารถถอดออกได้นะครับ นี่นะครับ นี่ สามารถถอดออกเป็นเซตนี้ได้นะครับตัวนี้เราแถมให้ฟรีๆไปเลยนะครับ มาเซตเดียว นะครับ ส่วนด้านหลัง มี ตัวตีตุ๊กแกนะครับสามารถติดสังกัดนะครับติดโพลิสติดอาร์มติดอะไรก็ติดไปนะครับ แล้วก็มาพร้อมรองนวมรองบ่านะครับตัวรองบ่าให้ นะครับนี่ผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่รองบ่า ตัวนี้เราก็ให้ไปเลยนะครับนี่ชุดนี้ นี่ ครับ อย่างอื่น มีอะไร ถอดมาเป็นชิ้นๆไปเลยนะครับ นี่ตากล้อง ครับซ้ายขวา กระเป๋า ซื้อเซตเดียวได้หลายอย่างเลยนะครับ ด้านในก็จะมี ตัวซับให้ด้วยนะครับ ถ้าเหมือนในกรณีที่พี่ไม่ใส่แผ่นเพจนะครับ นี่ซับ นี่ ครับ นะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นเพจที่ใช้นะครับจะเป็นขนาด 10 x 12 นะครับจะเป็นของ Raptor ก็ได้หรือจะเป็นตัว Eagle Gear ก็ได้นะครับใส่ได้นะครับ รุ่นนี้ขายดีนะครับ ขายดีทำลายทุกค่ายเลยครับตอนนี้ 1,750 บาทนะครับสนใจสั่งซื้อกันได้นะครับ นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับกดไว2จุดใช้งานง่ายสะดวกนะครับ นี่ครับ นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรติดต่อ 092 นะครับ 480 7876 นะครับ หรือติดต่อผ่านกล่องข้อความก็ได้ Messenger จะมีแอดมินตอบให้นะครับ ครับ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้แท้งโพลิสด้วยครับเจอใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ